พบกับบ่าวปอ channel นะครับ วันนี้เรามี ต้นกล้วยมาฝากน้องจิมกันครับ เอาหลังบ้านนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปให้จิมนะฮะ ต้นกล้วยหลังบ้าน เดี๋ยวไปฝากจิมกัน ไปเอาขึ้นรถเลย อ้าว ขับรถมาถึงแล้วนะครับ อ้าว ติ๋มอยู่ไหนเนาะ ติ๋มอยู่ไหนเนาะ อ้าว ต่อยก็ เห็นแต่หัว เอาต้นกล้วยลงให้จิมก่อน เดี๋ยวเราก็เอาจิมไปอาบน้ำกินน้ำ แต่ก่อนอื่นเราต้องกวาด ขี้จิมก่อน กวาดขี้จิมก่อน จิมเอ้ย จิมบัดดีสวยเร็ว ต้นกล้วยมาฝาก ไปไปไปลงน้ำเลย เบนมานี่นี่นี่ เบน สับปะรดเขานั่นน่ะไม่ใช่ให้เรากินนะ
เดี๋ยวนะครับ FC ครับได้เลย ถุงละ50ครับโอ้ยถุงละขวด
ถุงละขวดเลย
ถุงละขวดครับผมถุงละขวดจัดเลยครับ
ไฟโดมเข้าหลักแล้วนะครับเหลือแม่คำคูณครับ เองก็รอ จะมาซัดเหรอโชคซัด ไป กินน้ำกัน ไป ถูก่อนเร็ว ถูก่อน ถูให้ถอยก่อนถอยถอย มานี่ถอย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  ถอยมาถอย ถอย ถอยมา ถอยก่อนถอยก่อน เอาขี้ใครออกก่อน ถอยจิมถอยขี้ ถอยมา อย่า มาเนี่ยมา ปิดน้ำก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป จะรีบไปไหนเนี่ย กินน้ำอิ่มก็เอาตัวรอดคนเดียวเลย ไปไปไป ไม่ต้องเร็วนะ รอด้วย มานี่มานะ ไปเลย เดินไปเลย โชว์หุ่นหน่อย ขนาดยังกลัวช้างนะครับ โอ้โหดูกินน้ำให้เยอะมากเลย นิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนเดี๋ยว เอา ไปนู่นไปนู่น มานี่ มานี่เร็ว คันครับคัน <laughs> ถูก่อน คันมาก คัน วันนี้ซื้อตัวยูมาอยู่นั่นน่ะ เอาไปใช้มาตัวหนึ่งน่ะซื้อมาเผื่อให้น่ะ ฮะ ถ้าไม่มีเอาไปใช้ด้วยนั่นอยู่ในรถ โอ้ยุงลายตัวเบลอเลย เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ผูกเขาไว้ มันไม่มีลูกค้าไม่มีแขก ฝากช่อง กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย ติดตามคอยแน่ โปรด เก็บ เก็บเร็ว เก็บมาเก็บมานี่เก็บมา เก็บเร็วเก็บมานี่กินตรงนี้นี่เก็บมานี่ นี่กินตรงนี้เร็วเก็บมา เก็บมาเก็บ เก็บมา เก็บมาเก็บบนสูงบนเก็บมา เก็บมาเนี่ย เหยียบเฉย ก็ ฝากช่องด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พอมีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม มื้อนี้ขอลาก่อนกับ จิ๋ม กับควันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับผม